คะแนนโผพุ่งทะยานทุกสายตาจับจ้องไปที่ไนเจล ฟาราสและพรรค Reform UK ที่กำลังจะขึ้นเป็นผู้เล่นหลักในสนามการเมืองอังกฤษ พวกเขาคือความหวังใหม่หรือเป็นแค่ภาพลวงตา เพราะล่าสุดรอยร้าวเริ่มปรากฏแล้วค่ะ จากวิดีโอหลุดสุดเดือดในสภาท้องถิ่นที่ผู้นำถึงกับต้องบอกให้ทีมงานทนทนรับมันไปซะ เมื่อพบว่าสัญญาหาเสียงลดภาษีมันทำไม่ได้จริง ไม่แค่นั้นนะคะ คนใกล้ชิดถูกแฉเรื่องฉาวนโยบายก็ว่างเปล่า จนต้องดึงพวกสุดโต่งเข้ามาเติมเต็ม แล้วพรรคนี้จะรอดไหม แนวร่วมสนับสนุนที่ขัดแย้งกันเอง จะพาฟาราสไปถึงฝันได้จริงหรือเปล่า มาหาคำตอบแบบเจาะลึกทุกรอยร้าวในวันนี้ที่หม่อมจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเม้าท์มอยเรื่องการเมืองอังกฤษกันหน่อยนะคะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับพรรคที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งอย่าง Reform UK ค่ะ ที่นำโดยตัวพ่อของวงการอย่างไนเจล ฟาราส ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าพรรค Reform เนี่ยตอนนี้คะแนนโด่งแบบทิ้งห่างพรรครัฐบาลอย่างโทรี่หรือว่าเลเบอร์ไปไกลมากเลยนะคะ แต่จากข่าวจากหนังสือพิมพ์ The Independent นะคะ เขาบอกว่ารอยร้าวหรือว่าปัญหาภายในพรรค Reform มันเริ่มโผล่มาให้เห็นแล้วนะ ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่าคือรอยร้าวอะไรกันบ้าง ลองนึกภาพตามนะคะพรรค Reform เนี่ยก็เหมือนกับร้านค้าแห่งความหวังที่กำลังเปิดตัวใหม่บนถนนที่ร้านค้าเก่าๆอย่างโทรี่หรือว่าเลเบอร์กำลังปิดตายไปหมดเลย แต่ปรากฏว่าร้านใหม่ที่ว่าเนี่ยเริ่มมีปัญหาซะแล้วค่ะเพื่อนๆ รอยร้าวที่1บริหารจริงไม่ง่ายนะคะ วิกฤตสภาเค้น รอยร้าวแรกก็คือการบริหารจริงมันไม่ง่ายนะคะ เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากการหลุดของวิดีโอคอลสุดวุ่นวายของนักการเมืองในสภาท้องถิ่นของพรรครีฟอร์มค่ะ ที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งที่ชื่อว่าสภามณฑลเคนหรือว่า Kent County Council นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า KCC นะคะในวิดีโอเนี้ยมีคนที่ชื่อลิเดนเคมคารานค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำของพรรครีฟอร์มในสภาท้องถิ่นเคนนี่แหละ กำลังวิดีโอคอลกับเพื่อนร่วมพรรคแล้วก็เกิดการเถียงกันอย่างรุนแรงเลยค่ะ ประเด็นที่เถียงคืออะไร ตอนที่หาเสียงเนี่ยรีฟอร์มก็สัญญาว่าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือการลดภาษีท้องถิ่นให้ประชาชน แล้วก็บอกว่าจะหาทางลดค่าใช้จ่ายของสภาเป็นพันล้านปอนด์ พวกเขาก็คุยเวอร์ถึงหน่วยงานที่คิดขึ้นมาเองนะคะ ที่มีชื่อเรียกตลกๆว่า Doge Unit ค่ะ ว่าจะมาปฏิรูปการเงิน แต่พอได้รับการโหวตให้บริหารจริงแล้วนะ เคมคารานก็ยอมรับว่า ฉันเนี่ยก็พยายามลดค่าใช้จ่ายตามที่สัญญาไว้ไม่ได้เลย ตามที่หาเสียงไว้นี่แหละ สุดท้ายเราก็ต้องขึ้นภาษีอยู่ดี สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือว่าจะขึ้นให้น้อยกว่าที่มันกำหนดไว้เท่านั้นแหละ ก็คืออย่างนี้นะคะ ไม่ลด แต่ว่า ไม่เกินเพดานว่าอย่างนั้นเถอะขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วประโยคเด็ดของเธอที่หลุดออกมาก็คือ ฉันเกรงว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบมัน คุณก็ต้องทนรับมันไปซะ หมายความว่าอะไร เธอพูดเองว่าสภาเคนเนี่ยเหมือนหน้าร้านที่ไนเจลฟาราจกำลังมองอยู่ ถ้าที่นี่เละคำขวัญง่ายๆที่ขายฝันตอนหาเสียงว่าเราจะแก้ปัญหาได้ง่ายๆ มันก็พังทันทีไงคะ นี่ก็เป็นสัญญาณแรกเลยนะคะว่าการบริหารจริงเนี่ยมันยากกว่าการพูดหาเสียงเยอะเลยค่ะ โดยสรุปก็คือคนในพรรคเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยไปสัญญากับประชาชนไว้แล้วเนาะประชาชนก็กำลังมองดูอยู่ แล้วก็ถ้าทำไม่ได้จริงมันก็จะส่งผลต่อภาพรวมของพรรคใหญ่ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป แต่คุณเคมคารานก็บอกว่าโอ๊ยถึงคุณจะไม่ชอบนะ แต่ฉันก็ทำได้ดีที่สุดได้เท่านี้แหละอะไรประมาณนี้ละค่ะเพื่อนๆในรายละเอียดของข่าวนี้นะคะ รอยร้าวที่2พรรคของคนคนเดียว หรือว่าไนเจลโชว์ ถึงแม้ว่าพรรครีฟอร์มเนี่ยจะมีคะแนนนำเนาะเพราะว่าคนเนี่ยเขาก็เบื่อพรรคเก่าๆนะคะ แต่ปัญหาก็คือพรรคเนี้ยพึ่งพาคนคนเดียวมากเกินไปนะคะ นั่นก็คือไนเจลฟาราสนั่นเองค่ะ บนเวทีเนี่ยฟาราสก็ชอบล้อเลียนคนอื่นนะว่าพรรครีฟอร์มเนี่ยไม่ใช่ทีมที่มีสมาชิกคนเดียวนะ มีคนเก่งๆอีกเพียบเลยในความเป็นจริงตอนนักข่าวนะคะไปทำข่าวเลือกตั้ง ทุกคนรายงานตรงกันเลยว่าเวลาไปเคาะประตูบ้านผู้คนจะบอกว่าฉันจะโหวตให้ไนเจล ไม่มีใครพูดเลยนะคะว่าจะโหวตให้ Reform UK ทำไมมันถึงเป็นรอยร้าวก็เพราะว่าฟาราสเนี่ยคือจุดแข็งแล้วก็คือจุดอ่อนค่ะ เมื่อแสงสปอตไลท์นะส่องมาที่ฟาราสตัวเขาเองนะคะรวมถึงคนรอบข้างก็เลยถูกตรวจสอบอย่างหนักค่ะ คนใกล้ชิดมีปัญหาค่ะ ข่าวนี้ชี้ให้เห็น2เคสใหญ่นะคะ คนแรกก็คือภรรยาสุดสวยนะคะ คุณลอเรเฟอร์รารีคู่ชีวิตชาวฝรั่งเศสของฟาราสกำลังถูกสอบสวนคดีฉ้อโกงในกรุงบรัสเซลส์เกี่ยวกับการใช้เงินสาธารณะของสถาบันวิจัยที่เธอเคยบริหารค่ะ คนที่2ก็คือคุณนาธานกิล คนนี้เป็นอดีตผู้นำพรรครีฟอร์มในเวลส์ค่ะ ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานรับสินบนที่เชื่อมโยงกับรัสเซีย ผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไร นักวิเคราะห์บอกว่าถึงแม้ว่าฟาราสเนี่ยจะเก่งแค่ไหนนะ แต่ว่าคนรอบข้างหรือว่ารอบตัวมีแต่เรื่องอื้อฉาวพรรคก็จะมีปัญหาในการสร้างความน่าเชื่อถือกับคนหมู่มากนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีฟาราสเมื่อไหร่คะแนนของพรรคก็อาจจะวูบลงทันทีก็เป็นได้ รอยร้าวที่ 3 ความว่างเปล่าของนโยบายค่ะ policy vacuum นะคะ รอยร้าวที่ 3 นี้ก็คือความว่างเปล่าของนโยบาย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ข่าวเขาย้ำว่านักธุรกิจแล้วก็ที่ปรึกษาที่มาฟังการประชุมใหญ่ของพรรครีฟอร์มเนี่ยต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพรรคเนี้ยมันขาดนโยบายที่ชัดเจนนะคะ หรือว่า policy vacuum นะคะ ความว่างเปล่านี้คืออะไร คือ มันไม่ใช่แค่ฝันหรือว่านโยบายที่ไม่เป็นจริงนะ แต่มันคือการขาดแผนที่ละเอียดครอบคลุม แล้วก็พร้อมนำไปปฏิบัติจริงพรรคเน้นขายเรื่องใหญ่แต่ไม่มีแผนรองรับที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็เมื่อเกิดความว่างเปล่ามันก็ถูกเติมเต็มด้วยอะไรบางอย่าง นั่นก็คือการมาของพวกขวาจัดสุดโต่งนะคะ นั่นก็คือพรรค Reform UK เนี่ยดึงตัวคนที่มีแนวคิดสุดขั้วเนี่ยเข้ามาเติมเต็มความว่างเปล่านี้ค่ะ คนแรกก็คือคุณแดนนี่คูเกอร์นะคะ สสที่เพิ่งย้ายเข้าพรรคแล้วก็ถูกมอบหมายให้ทำนโยบาย คนที่2คือคุณเจมส์ออนะคะ นักเทววิทยาที่กลายมาเป็นที่ปรึกษาของฟาราส ทั้งสองท่านเนี่ยแนวคิดของพวกเขาทั้งคู่เป็นพวกชาตินิยมคริสเตียนค่ะ แล้วก็ต่อต้านการทำแท้งแบบสุดโต่งนะคะ อย่างคุณเจมส์ออเองเนี่ยก็ถึงขั้นเรียกผู้ขอลี้ภัยที่เข้ามาในประเทศว่าเป็นผู้รุกรานเลยค่ะคำถามก็คือแนวคิดแบบนี้มันคล้ายกับผู้นำเผด็จการนะคะของฮังการี ซึ่งนักข่าวก็ตั้งคำถามว่าแนวคิดที่แคบแล้วก็สุดโต่งแบบนี้จะสามารถดึงดูดคะแนนเสียงจากคนอังกฤษส่วนใหญ่เพื่อชนะการเลือกตั้งได้จริงหรือเปล่านะคะ รอยร้าวที่ 4 แนวร่วมที่ไม่ยั่งยืน มาดูรอยร้าวที่ 4 กันนะคะ ก็คือแนวร่วมที่ไม่ยั่งยืนค่ะเพื่อนๆ ปัจจุบันรีฟอร์มได้คะแนน 32% ในโพลนะ ดูเหมือนจะเยอะ แต่ว่าข่าวบอกว่ามันคือแนวร่วมที่ไม่มั่นคงค่ะ คะแนนที่มาจาก 32% เนี่ยเป็นกลุ่มผู้ลงคะแนนที่มีความขัดแย้งกันในตัวนะคะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆเลยกลุ่มแรกก็คือเศรษฐีฝ่ายขวานะคะ ก็คือนักธุรกิจหรือว่ามหาเศรษฐีที่เคยบริจาคให้พรรคโทรี่ แล้วเขาก็โหวตให้รีฟอร์ม เพราะว่าหวังว่าจะเป็นพรรคที่ลดภาษีให้ต่ำมากๆ แล้วก็ยกเลิกกฎหมายคุ้มครองแรงงานให้เป็นเศรษฐกิจแบบสิงคโปร์ ส่วนกลุ่มที่2ก็คือชนชั้นแรงงานฝ่ายซ้ายนะคะ ก็คือสมาชิกของพรรครีฟอร์มอีกคนที่เป็นคนขับรถไฟใต้ดินนะคะ เป็นสมาชิกของสหภาพแรงงาน RMT เขากลับมองว่ารีฟอร์มเนี่ยจะต้องโอนกิจการสำคัญสำคัญกลับมาเป็นของรัฐแล้วก็เพิ่มภาษีด้วยซ้ำ ปัญหาคืออะไร โอเคแหละ การเมืองอาจจะมีความคุ้นเคยนะคะ เรื่องการรวมคนที่หลากหลายใช่ไหม แต่ว่าช่องว่างระหว่างนักธุรกิจที่อยากลดภาษีกับคนขับรถไฟที่อยากให้ทุกอย่างเป็นของรัฐเนี่ย มันเป็นอะไรที่สุดขั้วนะคะ แล้วก็แตกต่างกันจนเกินไป คือมันกว้างมากจนไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้เลย สรุปคือฟาราสเนี่ยอาจจะรวมคนสองกลุ่มนี้เข้าด้วยกันไว้ชั่วคราวได้ด้วยประเด็นการย้ายถิ่นหรือว่าสงครามวัฒนธรรม แต่เมื่อถึงเวลาต้องเสนอนโยบายเศรษฐกิจจริงๆ คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอาจจะต้องผิดหวังอย่างแน่นอนเลยทีเดียวล่ะค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าพรรค Reform UK จะเป็นพรรคดาวรุ่งพุ่งแรงนะ แต่เมื่อถูกถอดเปลือกนอกของฟาราสนะคะ แล้วก็คำขวัญสวยหรูออกมา เราจะเห็นว่าปัญหาภายในที่ใหญ่มากๆนะคะกำลังเกิดขึ้น สรุปง่ายๆก็คือบริหารไม่เป็นค่ะ ล้มเหลวในการทำงานนะคะ ในเรื่องของสัญญาสภาท้องถิ่น พึ่งพาคนคนเดียวนะคะ มีปัญหาเรื่องอื้อฉาวของคนใกล้ชิดของฟาราส นโยบายว่างเปล่ากำลังถูกเติมเต็มด้วยแนวคิดที่แคบและสุดโต่ง แนวร่วมไม่เสถียรนะคะ ผู้สนับสนุนมีแนวคิดเศรษฐกิจที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง นี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่กำลังน่าจับตาดูว่าพรรค Reform นะคะจะสามารถเปลี่ยนความนิยมโผให้เป็นชัยชนะที่ยั่งยืนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นรอยร้าวที่แบบว่าทำให้เกิดรอยรั่วขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้ความหวังที่กำลังมาแรงนี้พังทลายลงซะก่อน ก็เป็นเรื่องที่หม่อมไปอ่านเจอนะ แล้วก็คิดว่ามันน่าสนใจค่ะเพื่อนๆก็เลย อยากที่จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนนี้ Reform UK ก็มาแรงมากเลยเนาะแล้วก็ประมาทไม่ได้เลยนะคะ นักข่าวก็เลยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็ตัวหม่อมเองเนี่ยก็เอามาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะเพราะว่าหลายคนก็เริ่มสนใจในเรื่องการเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะหลายๆคนก็ได้สัญชาติอังกฤษใช่ไหมแล้วก็มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็อาจจะหาข้อมูลไว้ก่อนนะคะ เมื่อถึงเวลาที่จะเลือกตั้งแล้วเนี่ยควรที่จะลงคะแนนเสียงให้ใครนั่นเองนะคะ ใครที่ชื่นชอบข่าวสารการเมืองแบบนี้ <laughs> มาถึงการเมืองแล้วนะ เราคุยกันหลายเรื่องเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตเศรษฐกิจการเมืองมันก็เป็นเรื่องที่ส่งผลกับชีวิตของคนไทยที่อาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรด้วยกันเนาะหม่อมก็เลยเอามาแชร์ให้ได้ฟังกันแบบนี้นะคะหม่อมก็ฝากเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลเหล่านี้มาเล่าให้ฟังด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วละค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย